ต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ให้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าพลึก นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมปลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป้า ตั้มไก่โต้จุน บายไตมึงปากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูชกประการนักร้องกูไม่ได้จำนาน ไม่จำนานเออ กูไม่จำนานกูต้องปากตาล่าปากนังดูได้มึงเออแต่กูก็อยู่ที่ก็ตำนังที่น้อยแค่วงการรัฐตรงนี้อ่าอันที่ก็ตำนังเออ นายมึงปากเลยที่โตเจียงล่อล่อเจียงมันหนาที่ปลุม หันเจียงให้ชัดเจน อืมเพราะนั้นเขาจะจัดได้ได้กูปากเลย
บริษัทสง่ามงคลครีมจำกัด ผมจึงเสนอ ละครรักโรแมนติกเรื่อง
รักโรแมนติกเรื่องไร
ฆ่าล้างโลก
รักกันป่าดอย มาต้นชอบตัวไหน
ดึกสงัดของเช้าวันหนึ่ง มีชายแก่ในวัยหนุ่มผู้หนึ่ง
ไอ้ร้อย
ขี่ม้าดำตัวสีขาวผ่านมาตรงนี้ พระเอกหนุ่ม เมื่อมาเจอกับคู่อริที่เคยทะเลาะกันมา เขามีความโกรธแค้น ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำใต้โห้งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆพระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยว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 ตี แล้วน้องแห้งแล้วน้ำกุ้ง ไปเกี่ยวใจป้าอะไรจังอ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจนายไงผมสร้างได้ต้มหัวป้า นั่งจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเดี๋ยว ไอ้ไรนั่งวิ่ง ไอ้ไรนั่งวิ่งทอดนี่ แล้วทอดกันทอดพวกนั่งวิ่ง เดี๋ยวไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ถอด
รู้ตายโอ้ เออนั่งวิ่งเออ
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง เขาวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณสิบเมตร ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ที่ได้แก่เจ้นั่นว่าทอดนะเห็นไปได้ติ้งกิโลละ เปลี่ยนก็เปื่อ
พระเอก เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว พระตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย
อ๋อ เปล่าได้นุ่นขึ้นโยมันรู้หลอกปลาไปกินมั้งอ่ะหลอกปลาไปกิน
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง โหลดขึ้น ปรับลง โหลดขึ้น
มึงปลูกเปล่าของตาปลายไว้หลังเออ ฮะ
เร็วๆความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย เร็วๆเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่า แม่ ฉันก็ยังไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทาง ลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ขึ้นมาในตับระเบิดนี่ทางกองลุยแห่ก่อนไว้แล้ว กูยิงตายตั้งลิงกับปลายเอกตัน โรปี้ไอ้ไรก็ อย่าอย่าไปตาไก่โต้แต่แกมันเตี้ยซื้อแล้วซื้อแล้วเล่นซื้อแล้ว กองในชีวิตในเพียกหลักบอยมันไม่หวาไรกว่า ไม่หวาเออวันนั้นกูเข้าไปหลักปลาปอง หลักปลาปองเนียดเอว พอเดินออกกีตามันว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ก็กูไปหลักลาวนะ ร้อยขนาดเข้าไปหลักปลาปองอย่างเชิญเลย แต่ว่ากล้องหลักมาดีจริงมันปลาทันวะแม่ปลาปองนั้นหลักมาปองน้องจะอย่างเนื้อทักบง น้ำดำเปล็ดปลาปองร้อยไม่โรเก้นว่าเบอร์ดี กูจ้าปลาปองหลุนไหมอันเออ ไม่ยอมบองเดียวเลยมึงวะ จริงกูโบเต